วันนี้ข้อมูลทั้งหมดนะครับจากไวเซาทีนะครับก็เป็นอินฟูเขมรนะครับก็ชอบโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับ ไทยเขมรอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์หลากหลายนะครับเพราะว่าคนนี้มันโพสต์แล้วมันชอบมาเด้งอยู่กับเขาเรียกว่าทางฝั่งไทยครับมันจะมาเด้งมาแล้วก็คนไทยก็จะได้เจอข้อมูลที่มันโพสต์นะครับแล้วก็เข้าไปตอบโต้มันเยอะมากนะครับวันนี้มันโพสต์ด้วยความอัดอั้นตันใจนะครับหลังจากเห็นป้ายบอกชื่อถนนนะครับที่คนไทยไปเอ่อเขาเรียกว่าไปปรับภูมิทัศน์นะครับส่งทหารช่างไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ล้ำลุกล้ำดินแดนเข้ามานะครับเคลียร์พื้นที่ทุกอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ปักป้ายบ่งบอกเลยว่าตรงนี้เป็นดินแดนไทยนะครับมันก็แค้นใจจุกอกนะครับ เกือบจะขาดใจตุยนะครับเห็นแล้วโอ้โหป้ายดินแดนไทยตัวหนังสือไทยนะครับเห็นแล้วก็อือเอื้อทำอะไรไม่ได้นะครับอืมนะครับก็เลยเอารูปมาให้ชาวเขมรได้ดูว่าเราสูญเสียไปแล้วจริงๆนะครับคนเขมรก็แค้นมากนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะ มาอ่านชื่อนะครับชื่อถนนก็แล้วกันนะครับที่ที่คนไทยไปปักป้ายไว้ชื่อถนนเพราะมากครับเพราะชื่อถนนเหล่านี้เอานามสกุลของเราทหารกล้านะครับที่ยอมเสียสละชีวิตและร่างกายแลกมากับแผ่นดินที่เรามีอยู่เพื่อเอาคืนกลับมานะครับโอ้โห นะครับชื่อถนนนี้ต้องเป็นที่จารึกและจดจำตลอดไปของชาวไทยนะครับอ่ะนะครับถนนนาคทองดีสอนประดิษฐ์พลเยี่ยมโอ้โหเป็นชื่อถนนที่เพราะมากครับนี่คือถนนที่ จะมีเขาเรียกว่าจะมีคุณค่ากับคนไทยอีกอีกตลอดไปอีกตราบนานเท่านานเลยนะครับอ่านะครับอ่ะนี่นะครับก็เป็นเรื่องที่เขา นำเสนอวันนี้ครับอ่ะมาดูที่เขาโพสต์กันดีกว่านะครับเขาโพสต์ว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยได้เปลี่ยนชื่อถนนนะครับภูมิสุขของเขาเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อถนนนะครับ ตามนามสกุลของทหารไทยก็คือชื่อถนนนาคทองดีสอนประดิษฐ์พลเยี่ยมนะครับอืมแล้วก็ชื่อถนนอื่นๆในหมู่บ้านที่เป็นของเขมรเก่าเนี่ยไทยก็ทยอยเปลี่ยนชื่อหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนหมู่บ้านเขมรทั้งหมดเนี่ยเป็นที่อยู่ของที่ของคนไทยนะครับเพราะมันเป็นที่อยู่ของคนไทยแต่เดิมอยู่แล้วแล้วเขมรมาบุกรุกนะครับทหารไทยก็เคลียร์แล้วก็ทำลายทั้งหมดไปนะครับแล้วปรับภูมิทัศน์ทุกอย่างให้เป็นของไทยดังเดิมนะครับแล้วมันก็วงเล็บว่าประเทศไทยกำลังบุกรุกและควบคุมกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายกฎหมายใครละกฎหมายมึงหรือกฎหมายกูละนะครับดินแดนกูก็กฎหมายกูนะครับถ้าอยู่ดินแดนมึงก็กฎหมายมึงแล้วแต่แล้วแต่พื้นที่นะครับอ่ะนะครับ เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่าน คอมเมนต์กันดีกว่านะครับคอมเมนต์ทั้งหมดแปลโดยเครื่องมือแปลภาษาอัตโนมัตินะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับผมมาเรียบเรียงให้เป็นภาษาปากก็ให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับมาแล้วครับบอกว่า ไหน ไหนว่าเสียมัน ไม่ใช่โจรไงนี่ไงหลักฐานนะครับมันเถียงว่ามันไม่ใช่โจรนี่ไงหลักฐานนะครับอืมนะครับว่าเราไปขโมยดินแดนมันนะนะครับอ่านะครับคอมเมนต์แรกก็ ตัดพ้อนะครับท้อใจนะครับอืม อ่านะครับบอกว่า อีอยากจะ อยากจะคิวพวกเสียงให้เป็นศพไปให้หมดเลยให้ลูกหลานมันเห็นเออนะครับอยากจะทำร้ายร่างกายคนไทยซะแล้วนะครับแม่ นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ คอมเมนต์คนไทยก็ขอข้ามไปนะครับเพราะว่า ก็จะมีแบบพวกสะใจแล้วก็ไปเยาะเย้ยเขาเยาะเย้ยถักถางเขาไปเรื่อยๆนะครับสร้างความเจ็บปวดให้เขานะครับ <laughs> อ่ะต่อมาคอมเมนต์เขาบอก ดีไง แค่เห็นเสากับป้ายเหล็กตัวหนังสือเสียมเนี่ยฉันก็ปวดใจมากแล้วอยากให้โจรมันนะเอาป้ายเหล่านี้ลงเอาป้ายเหล่านี้ออกไปนะครับเอ่อเห็นเสาเห็นป้ายเห็นตัวหนังสือภาษาไทยแล้วมัน แสลงใจนะครับ ทุยไอเวรนะครับร้านอาหารเขมรมึงอะเอาชื่อภาษาไทยเอาไทยคำว่าไทยไปต่อท้ายตลอดนะครับไม่งั้นมันขายไม่ได้ไม่มีใครแดกนะครับต้องคำว่าไทยไปติดถึงจะขายได้แหมไอเวรทีนี้เห็นตัวหนังสือไทยเห็นภาษาไทยแล้วจะจะเป็นจะตายนะครับเอาชื่อภาษาไทยไปหากินอยู่ตลอดตลอดนะครับแล้วก็อ้างอาหารเขมรมึงก็พิมพ์ไม่ได้อาหารเขมรเอาภาษาไทยไปใส่ทำหาอะไรนะครับ อ่ะต่อไปครับ จะเป็นยังไงครับเอามี <laughs> มีคนไทยไปพิมพ์ภาษาเขมรนะครับ บอกแพ้ประเทศไทยหนักมากนะครับก็คือ แพ้ทุกอย่างอะนะครับอืมแล้วก็ ก็คือตั้งแต่ดวงเมืองมึงแล้วครับ แพ้แพ้หมดจดราบคาบเลยครับอืมประเทศมึงอะนะครับอย่างดวงเมืองดวงผู้ผู้นำมึงนะครับอุตส่าห์ฮุนเซนอุตส่าห์ไปนะไปเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดเลยนะครับอยากมีดวงเหมือนกษัตริย์นะครับคนก็ทำทุกอย่างนะครับ อ่ะต่อมาเขาก็สงสัยเราจะเหมือนยุคอังกอร์นะครับที่เราต้องเสียห้าจังหวัดให้เสียมนึกไม่ออกเลยนะครับในอนาคตเราจะเหลือพื้นที่หรือที่ดินเหลือเท่าไหร่ นะครับอ่าก็คือเขาก็บอกว่าเขาสูญเสียตรงจังหวัดเมื่อก่อนนี้นะครับให้กับประเทศไทยไปนะครับแล้วก็จะมีอีกพวกหนึ่งนะนะครับที่เขามาทวง จังหวัดที่ติดกับเขาอ่ะสามสิบกว่าจังหวัดทางภาคอีสานอีสานใต้นะครับอืมนะครับบอกว่านั่นก็เป็นของเขาเราก็ยึดมามึงถามคนแถวนั้นก่อนหรือเปล่าเขาอยากเป็นเขมรหรือเปล่าหรือเขาอยากอยู่กับมึงแล้วเขาอยากจะพูดคุยกับมึงหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีใครอยากไปเอาเอาก็เรียกว่าเอาตรงง่ายๆเลยนะ บอกว่าไอ้ห้าจังหวัดที่เราโดนฝรั่งเศสยึดไปอ่ะบอกถ้าเราเอาเอาคืนเนี่ยเราใช้สัญชาติไทยเนี่ย คิดว่ามันจะอยู่เป็นเขมรหรือมันจะอยู่เป็นคนไทยครับกูว่าเดี๋ยวก็แห่มาเป็นคนไทยกันเต็มไปหมดนะครับแต่เราอย่าเอามาเลยประชากรคุณภาพต่ำไปแล้วนะครับ เรียนก็น้อยนะครับเดี๋ยวก็ปัดเป <laughs> อยู่ประเทศไทยอีกนะครับเออนะครับ ต่อมาครับบอกว่า ลูกหลานโจรนะครับแล้วก็จำไว้ จำพฤติกรรมเหล่านี้เอาไว้สักวันหนึ่งเราจะเอาคืนนะครับเออนะครับเขาให้จำพฤติกรรมนี้เอาไว้เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะเอาแผ่นดินคืนนะครับ บอกเสียมมันขโมยแผ่นดินของเราขโมยแล้วขโมยเล่าแล้วมันก็ยังขโมยต่อไปอีกอืมนะครับแขนแขนนะครับทำอะไรไม่ได้มันจุกอกไงเห็นแบบภาษาไทยนะครับอืมเออ ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าคุณเข้าใจเหตุการณ์นะ นะครับ ที่ใดที่เอาไปเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ต่อมาอีกไม่กี่ปีอ่ะมันก็เป็นของเขานะครับอืมนะครับก็คือเราเอามาเราเปลี่ยนชื่อทุกอย่างครับอยู่ในดินแดนแล้วก็ทุกอย่างนะครับก็เป็นของเรานะครับอืมเหมือนคิดอย่างนั้นนะนะครับแล้วแต่ ต่อมานะครับ โจรขโมยดินแดนกัมพูชา นะครับว่าว่าไทยโจรเป็นเป็นโจรขโมยดินแดนกัมพูชา เราแพ้เราก็เถียงไม่ได้นะครับ จะไปเถียงได้ยังไงล่ะทุกอย่างมันปรับปรุงทุกอย่างเป็นของมันไปหมดแล้ว ยิ่งมองไปมีแต่ความโหดร้ายนะครับอ่าก็คือโจรขโมยดินแดนเสร็จนะครับมันแพ้มันก็เถียงอะไรไม่ได้นะครับและทุกอย่างก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นของเขาไปหมดแล้วนะครับเมื่อมองกลับไปก็เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามนะนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาก็บอกว่า <laughs> คนไทยเขาแพ้แล้วแพ้อีกแล้วก็แพ้ต่อไปนะเมนนะครับเออนะครับก็ยังไปแซะเขานะครับไปเกิด เรียกว่าเกิดการยั่วยุทางอารมณ์นะครับ <laughs> อ่ะต่อไปนะครับ บอกว่าเสียงมันเข้ามานะครับมันพัฒนาก็เร็วกว่าเราอีกนะครับคือประเทศเขาอยู่กันมาตั้งนานไฟฟ้าประปาถนนอะไรก็ยังไม่ถึงนะครับเสียงมันเข้ามาเนี่ยมีถนนมีโครงสร้างพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับประเทศไทยเหมือนทำงานเร็วแต่จริงๆทหารไทยทหารช่างนะครับ รวดเร็วนะครับและถนนที่ทหารทำส่วนใหญ่แม่งไม่ค่อยพังเลยนะครับไปดูในค่ายทหารหรือรถเอ่อพวกรถฮัมวี่รถที่แบบว่าน้ำหนักเยอะๆวิ่งในค่ายทหารถนนในค่ายทหารแม่งยังดีอยู่เลยเป็นสิบยี่สิบปีนะครับไม่เหมือนข้างนอกไม่เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พังนะครับถ้าทหารไทยทำเนี่ยโอเคนะครับมาดีเลยมาตรฐานนี่ก็เลยมาตัดเพราะว่าเออน่าน้อยใจนะนะครับเสียมไม่เข้ามาแป๊บเดียวพัฒนาตรงนั้นไปหมดแล้วมีถนนมีไฟฟ้านะครับที่คุณกันก็ลากไปนะครับมีไฟฟ้าดีไม่ดีต่อประปาไปแล้วด้วยนะครับอยู่ที่เขมรมาตั้งนานแม่ <laughs> มันไม่เคยพัฒนาเลยเป็นหมู่บ้านในป่าในเขายังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับ เห็นแล้วนอนไม่หลับนะครับโอ้โห ฝัน นะครับฝันเห็นแต่เสียมลุกลานประเทศเขานะครับมันเป็นฝันร้ายนะครับที่เขาต้องเจออยู่อีกตลอดชีวิตนะครับอืมคือเห็นภาพที่หลอนถึงกับนอนไม่หลับเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยแสดงว่าเรานี่มีผลกระทบต่อจิตใจเขาน่าดูนะครับอืม นะครับ บอกทำไมคนเขมร ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้ครับมันรับไม่ได้เออนะครับคนเขมรเขาต้องทนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ตลอดเลยมันรับไม่ได้คือมันรับจะไม่ไหวแล้วนะครับกับเหตุการณ์แล้วก็ภาพเหล่านี้นะครับโอ้โห มันคงจะแค้นกันจริงนะเพื่อนๆนะครับแต่คนเอาไปฝัน <laughs> เอาไปฝันร้ายอันนี้ก็รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาแล้วเห็นต่อหน้าขนาดนี้นะครับเราก็ทำไมเราต้องโดนบุกลุกบุกลุกบุกลุกอยู่ตลอดแบบนี้เออทนไม่ไหวนะครับโดนบุกลุกอยู่ตลอดคือไม่เคยได้เปรียบเลยไม่เคยมีข่าวว่าได้ดินแดนเพิ่มจากเสี่ยวเลยเขาคงจะดีใจนะครับถ้าถ้าครั้งแรกเนี่ยนะครับมันยังอยู่ในจุดได้นะครับมันก็คง <coughs> ขอโทษครับเพื่อน มันก็คงดีใจแล้วประกาศแบบเยาะเย้ยเรามาโอ้โหเราก็คงจะแบบอายแทบแทรกแผ่นดินอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเราก็บอกเอาดินแดนของเราคืนแต่มันนั่นแหละครับ บอกว่ายึดตรงนู้นได้ตรงนี้ได้ตอนรบกันสุดท้ายเป็นไงครับความจริงปรากฏแม่งหน้าแหกนะครับเออก็เลยเสียอกเสียใจนะครับ อ่ะ นะครับ บอกพอประเทศเราอยู่กับการทุจริตคอร์รัปชันไงทำให้ประเทศเราอ่อนแอทุกอย่างมันเลยเป็นแบบนี้นะครับถ้าจะให้หายนะเลิกคอร์รัปชันมาพัฒนาประเทศดีกว่าอืมนะครับก็คือเขาก็รู้นะครับว่ามันทุจริตคอร์รัปชันยังไงมีรายชื่อทหารผีเขาเรียกว่า อะไรโกแม้กระทั่งสังกะสีกระเบื้องอะไรเงี้ยเอาหมดนะครับผู้นำมันนะครับผู้นำพวกเราทหารนะครับพวกหัวหน้าทหารนะมันกินหมดกินเรียบนะครับน้ำจะแดกยังไม่มีเลยนะครับ อ่ะต่อมาครับบอกว่าดูแล้วมันทรมานนะครับเราไม่มีความสามารถจะทำอะไรได้เลยเหรอดินแดนเราก็ต้องสูญเสียไปสูญเสียไปนะครับ หวังว่าชาวต่างชาติจะเข้ามามาช่วยนะครับสุดท้ายก็ไม่มีใครนะครับเหลือตัวคนเดียว เขารู้ว่ามึงโกหกมึงตอแหลนะครับ สร้างหลักฐานปลอมทุกอย่างนะครับใครก็จะไปช่วยมึงนะครับอ่ะอีกสักสองคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ต่อไปครับเขาว่า ดินแดนเราแต่ประเทศไทยอ่ะเอาไปง่ายจังเลย ทำไมไม่มีใครสงสัยมั้งวะว่าทำไมมันง่ายขนาดนี้อืมนะครับแล้วมึงโง่ไงแล้วก็อ่อนแอเองนะครับทหารมึงก็กากช่วยอะไรไม่ได้นะครับบอกพวกมึงดีใจมากเหรอที่ลุกดินแดนเขมรน่ะอย่าลืมนะมันเป็นดินแดนของบรรพบุรุษเราบรรพบุรุษเราไม่เอามึงไว้แน่อืมนั่นแหละครับเอาไม่ต้องเอามึงไว้นะครับมึงเผาไฟก็ไหม้พวกมึงเองนะ <laughs> ด้วยความโง่นะครับไม่ดูทิศทางลมก็อย่างนี้แหละนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กันเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ